6 โมงเช้าใช่ไหม8 โมง 8 โมงไปอยู่ตรงสถานีชินจูกุ เดินไปที่สตาร์บัคกินกัน9 โมงขึ้นรถบัสไปที่ฟูจิก็ไปถึงประมาณสักช่วงเที่ยง เริ่มเดินประมาณสักบ่ายโมง บ่ายโมงเสร็จใช่ไหม ไปที่ฮัท ถึงประมาณสัก4 โมงเย็น
<coughs> นั่นคือ
ให้เรานอนพวกเราก็กินข้าว
วิทยากล
มันก็ไม่ได้นอนหรอก
แต่ตอนนี้เรามาดูว่าวิทยากลหรือวิทยาศาสตร์
ไม่ได้นอนเลย
เมื่อกี้เนี่ย
แบบว่าเรา
เราแสดงเป็นวิทยากลแต่ที่จริงมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
6 โมง เราเดินไปเช้า
โอเค วิทยาศาสตร์คือวิทยากลวิทยากลคือวิทยาศาสตร์ วิทยากลคือวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่ได้เปิดเผย
เดินลง
นะครับ ที่ยังไม่เปิดเผยเรามาโชว์ให้ผู้ชมดูว่า แล้วผู้ชมเชื่อตาม
เที่ยง
ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย นั่นคือมายากลแล้วทำให้มันทึ่ง
เที่ยงเสร็จ
ทำให้มันงวยงงสงสัย นั่นคือมายากลนะครับ แต่มายากลไม่ได้หลอก มายากลคือหลักวิทยาศาสตร์ โอเค
เที่ยงเลย
ผมจะเมื่อกี้มันบินไปได้ยังไง มันอยู่ปั้งอย่างนี้เป็นได้มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับ ก็คือแรงผลัก แรงผลัก แรงดึง โอเค มันผลักได้ยังไง นี่นี่ครับ นี่
ไอ้เหี้ยมีข้าวแฮมเบอร์กขนมปังให้กู
นี่ โอเคเอาแบบนี้นะทำแบบนี้
โอ้น้อยมากต่อมันไม่พอกูหิวมาก
หมุนรอบเลยนะ หมุนหมุนหมุน เอาผ่านมาตรงนิ้วโป้งตรงนี้นะ แล้วก็มาอย่างนี้ เอานิ้วโป้งหนีบไว้อีกทีหนึ่ง
แม่งตุยแบบ
เราอย่าให้ใครเห็นว่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะเหี้ย
มันมีหนังยางอยู่ตรงนี้นะครับก็คืออย่างนี้
แล้วอุณหภูมิ
เนี่ยเห็นไหม
กูนี่ชุด
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ศูนย์
เราจะทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย นะแต่ว่าอย่าให้เห็นตรงยางหนังยางนะ ตรงเนี้ยดูนะ ตอนนี้เราจะทำแบบนี้ทำแบบนี้ ที่ทำแบบนี้มันก็คือทำให้เป็นกลนะครับทำให้เป็นกลตอนนี้พอมันไปเนี่ยมัน ปัง <laughs> มันหายไปเลยมันหายไปเลย
ถ้าที่บอก
มันบินไปเลย นั่นคือแรงดึงของหนังยางตัวนี้หนังยางตัวนี้มันดีดไปนะครับ มันดีดไปเนี่ยตึ้งไปเลยโอเค นั่นคือวิทยากลวิทยาศาสตร์โอเค